สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอีกแล้วนะครับต้าวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ครับอยู่ที่สมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยครับวันนี้นะครับผมจะมา แลกเปลี่ยนให้ความรู้เรื่องของการประเมินความเสี่ยงครับเรื่องของการประเมินความเสี่ยงในวันนี้ที่มีคนถามเข้ามา ถามเข้ามามากทีเดียวครับ นั่นก็คือ คือมันเป็นได้แรงบันดาลใจมาจากหนังญี่ปุ่น เอ่อหรือว่าหนังโป๊ <laughs> คือมันก็มีคนดูฮะแล้วก็ถามเข้ามาพี่พี่ ชักว่าวแล้วแตกใส่หน้าเนี่ย <laughs> มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อหรือเปล่าแตกใส่หน้ายังไงเหรอครับก็คือ เอ่อเหมือน มีเพศสัมพันธ์กันอยู่ดีๆเนี่ยแล้วอยู่ดีก็แบบว่าเอ่ออวัยวะเพศครับชักชักชักแบบแล้วก็เสร็จพุ่งปรี๊ดใส่หน้าเลยครับโอ้โหก็ละเลงหน้ากันไปเลยมีทั้งผู้ชายผู้หญิงที่ถามเข้ามาว่าชักว่าวใส่หน้านี่เสี่ยงหรือเปล่าจะติดเชื้อหรือเปล่านะครับ เรามาดูกันครับตามหลัก QQR ว่าการชักว่าวแตกใส่หน้าเนี่ยเสี่ยงหรือเปล่านะครับหลักการ QQR คือการประเมินความเสี่ยงนะครับสามารถดูได้ในคลิปก่อนก่อนหน้านะครับก็ อันที่หนึ่งครับ Quality ครับคุณภาพของเชื้อคุณภาพของเชื้อเป็นยังไงครับดีมากสุดๆสดๆออกมาจากกระโจยเดี๋ยวนั้นเลยชักแตกโบ๊ะพุ่งปรี๊ดออกมาทิ่มเข้าโอ้โห รูจมูกเข้าหน้าเข้าปากอันนี้ก็เปื้อนหน้าไปแล้วอันนี้คือเชื้อคุณภาพดีมากเพราะเชื้อเนี่ยเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยจะอยู่ในเลือด น้ำอสุจิสารคัดหลั่งในในช่องคลอดน้ำในช่องคลอดนะครับแล้วก็น้ำนมแม่อะไรที่เป็นมีปริมาณมากหน่อยนะครับเนี่ยออกมาจากอสุจิสดสดร้อนๆพุ่งจืดออกมาเลยนะไม่ได้เลือดก็เป็นอสุจิเนี่ยคุณภาพดีสุดๆ Q ตัวที่สองครับปริมาณและแหล่งที่อยู่ของเชื้ออย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามันอยู่ในสีน้ำนั่นก็คือน้ำเลือดน้ำอสุจิน้ำในช่องคลอดแล้วก็น้ำนมแม่นะครับดังนั้นออกมาจาก อสุจิสดสดร้อนร้อนปึ้งออกมาเลยที่อยู่ก็ดีเชื้อดีคุณภาพดีสดนะเพราะเชื้อเพิ่งออกมาจากร่างกายของเราทีนี้มาดู route of transmission ครับ ช่องทางการเข้าการรับเชื้อ เอช ไอ วี มันจะเข้ายังไงโอ้โหบางคนแตกนี่มาพุ่งเข้านี่แล้วครับเข้าตาเบ้าตาขวา ยังไงล่ะ ตาของเราเนี่ยครับในตาของเราเนี่ยมันจะมีเยื่อบุอ่อนอยู่ซึ่งการที่เชื้อ เอช ไอ วี อยู่ในอสุจิแล้วพุ่งเข้ามา ป๊าบเข้าตา มีความเสี่ยงในการที่เราจะรับเชื้อ เอช ไอ วี เข้ามาในร่างกายนะครับแล้วก็ คือแบบเราอาจจะเผลอขยี้ตาหรือเผลอไปจับซึ่งซึ่งเยื่อบุอ่อนของเราเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วล่ะเหมือนกับเด็กๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณแม่คลอด ด้วยวิธีธรรมชาตินะฮะโดยที่ไม่ใช่ไม่ได้ใช้การผ่าเนี่ยเขาก็จะมีเยื่อบุอ่อนอยู่ในร่างกายเราก็จะมีอยู่หลายส่วนก็คือส่วนที่เป็นอวัยวะเพศคืออย่างผู้ชายก็จะมีตรงบริเวณปลายอวัยวะเพศนะครับตรงเปิดหนังหุ้มปลายออกก็จะเป็นเยื่อบุอ่อนละอันนั้นมีรอยขูดขีดข่วนนิดเดียวเนี่ยก็ทำให้เชื้อ เอช ไอ วี เข้าไปในร่างกายได้เหมือนกัน หรือว่าตรงตา โพรงจมูกนี่ไงเออแคะเข้าไปจมูกโอ้โหแตกมันสมมติเส้นเลือดฝอยแตกแล้วก็เอายัดอสุจิเข้าไปเลยมันก็คงไม่มีใครทำแบบนั้นคือมันก็เสี่ยงในการที่จะเข้าไปผ่านทางเยื่อบุอ่อนทางตานะครับเพราะว่าเข้าไปในปากเนี่ยก็จะไปเจอเอนไซม์อะไมเลสแล้วก็ถ้ากลืนลงไปก็เข้าไปในลำคอ แล้วก็ไม่ได้เป็นการ oral sex ให้กันซึ่งเดี๋ยว oral sex เนี่ยคงจะพูดในในตอนถัดไปดังนั้นการ ชักว่าวใส่หน้าแตกใส่หน้าสดๆน้ำอสุจิเลอะเต็มหน้าเนี่ยนอกจากจะทำให้ใบหน้าของเราอุดมไปด้วยโปรตีนและตัวอสุจิบนใบหน้าแล้ว ยังเสี่ยงต่อการ ติดเชื้อการรับเชื้อ เอช ไอ วี เข้าไปในร่างกายด้วยนะครับแล้วก็ เราก็ไม่รู้หรอกว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆเนี่ยมันจะมาติดมาด้วยหรือเปล่าอ่า อ่ามันจะมีอะไรบ้างอ่ะสมมุติว่าเกิดเข้าคงเข้าคอไปอาจจะมี เริมมี เกิดในลำคอได้หรือเปล่าหรือว่าหนองในเทียมเกิดขึ้นสมมติอสุจิเข้าไปอย่างเงี้ยเนาะหรือว่ามีตุ่มมีหนองเกิดตามตาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเราไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นยังไม่เคยพบว่ามีหูดมาเกิดที่ตานะแต่ว่าทำแบบนี้ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกัน นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วการ ประเมินความเสี่ยงวันนี้เราพูดถึงเรื่องของการชักว่าวใส่หน้ากันนะครับตามหลัก QQR แล้วเราก็จะพบว่า ไม่น่าทำเด็ดขาดเพราะการชักว่าวใส่หน้ากันเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี ครับแล้วพบกับผมใหม่ในตอนหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมมาตลอดเลยนะครับขอบคุณครับ